สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวการย้ายทีมนะครับ ก็มาพบกับทุกท่านอีกครั้งนะครับ ในช่วงตอนเย็นนะครับ วันนี้นะครับวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมเอ้ยไม่ใช่สิ ถ้าตามเวลาในอังกฤษนะ วันนี้ตามเวลาในไทยนะครับ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เรื่องราวของตลาดนักเตะนะครับ ในวันนี้นะครับ วันนี้คือวันที่ตลาดปิดในอังกฤษนะครับ ซึ่งวันนี้เองเนี่ยผมขออนุญาต สรุปดีลนะครับ พรุ่งนี้เช้านี่แหละจะเป็นดีลที่ Official แบบว่าจบทุกดีลนะครับ ในช่วงเวลานี้นะ ถ้าตามเวลาในไทยนะครับ ก็จะประมาณ ห้าทุ่มในเวลาในไทย ถ้าจะปิดตลาดปิดนะ และมันจะเป็นเวลาประมาณ ห้าโมงเย็นในอังกฤษนะครับ ก็วันนี้นะผมจะแสดงตารางนะครับ เวลาตลาดนักเตะ แต่ละประเทศปิดที่ไหนกี่โมงนะครับ เริ่มเลยนะครับ ไม่ต้องสรุปดีลใหญ่ละนะครับ ไล่ไปทีละดีลตามเวลาเลยนะครับ วันนี้นะครับเริ่มต้นข่าวนะครับ สรุปข่าวการย้ายทีมโดยการบอกเวลานะครับ ตามภาพนะครับ ตามเวลาในยุโรปนะครับ ในเยอรมนีนะครับ จะหมดเวลานะครับ ในช่วงเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาตามเวลาในประเทศเยอรมนีนะครับ ส่วนในฝรั่งเศสอังกฤษนะครับ ก็ไล่เวลาลงมานะครับ สิบเก้านาฬิกาแล้วก็ ห้าทุ่มในอังกฤษนะครับ เอ๊ะเดี๋ยวนะ ห้าทุ่มเวลาไทยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเดี๋ยวเช็คอีกทีแหละ ผมเองเนี่ยเวลาในต่างประเทศเนี่ยผมไม่ชำนาญเท่าไหร่นะครับ ถ้ามันถ้ามันผิดเวลาก็ขออภัยแล้วกันนะครับ ก็ตามภาพนะครับ ฝรั่งเศส อิตาลีไล่มาโปรตุเกสนะครับ ห้าทุ่ม และช่วงเวลาเที่ยงคืนนะครับ ก็จะเป็นเวลาที่ตลาดปิดอย่างเป็นทางการนะครับ นี่คือการสรุปข่าวการย้ายทีมในช่วงเวลาของยุโรปตามภาพนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสรุปข่าวการย้ายทีมแบบดิวที่ใกล้จะจบนะครับก็เริ่มจากเมื่อ ยี่สิบเอ็ด นาทีที่ผ่านมานะครับ สโมสรนิวคาสเซิลนะครับกำลังจะปิดดีลนะครับ ขอยืมตัวโจวิลล็อกนะครับ ตอนนี้การเจรจาในขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยกำลังสนุกเลยนะครับ ถ้าใครไปเข้าไปดูในรายการของโรมาโน่อะนักข่าวชื่อดังเนี่ยเขากำลังมีการ call call พูดกับหลายๆดีลนะครับ แล้วก็มารวบรวมข้อมูลกันนะครับ ตอนนี้นิวคาสเซิลกำลังจะปิดดีลโจวิลล็อกยืมตัวจากอาร์เซนอลได้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของดีลที่จบไปแล้วนะครับ สโมสรชาตันก็ประกาศเซ็นสัญญากับแม็กซ์สมิธนะครับ จากสโมสรอาร์เซนอลนะครับ ก็จะอาร์เซนอลปล่อยให้ยืมตัวจนจบฤดูกาลนี้ อันนี้ชูเสื้ออย่างเป็นทางการแล้วนะครับ สโมสรลิเวอร์พูลนะครับล่าสุดนะครับเมื่อ สามสิบเอ็ด นาทีที่ผ่านมานะครับนอกจากดีลหลายๆดีลนะที่ลิเวอร์พูลยื่นไปนะครับตอนนี้นะครับลิเวอร์พูลได้เปิดการเจรจาขอยืมโอซานคาบักในช่วงเวลาสุดท้ายนะครับลิเวอร์พูลจะได้ตัวโอซานคาบักแบบยืมตัวหรือไม่ลุ้นกันนะครับ เรามาต่อกันที่ดีลที่ Official ไปแล้วนะครับสโมสรเบรนท์ฟอร์ดนะครับก็ประกาศเซ็นสัญญากับเซนเตอร์แบ็กคนใหม่นะครับก็คือวิลสันรีสนะครับเป็นการยืมตัวจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดจนจบฤดูกาลนี้นะครับ อันนี้ก็ดีล Official เรียบร้อยนะครับสโมสรนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับก็ประกาศเซ็นสัญญากับเกรนเมอรี่นะครับกองหน้าของไบรตันนะครับก็จะยืมตัวจนจบฤดูกาลนี้นะครับก็ตามนี้นะครับ อันนี้ก็ Official อย่างเป็นทางการนะครับสโมสรปาม่าก็ประกาศเซ็นสัญญากับเซนเตอร์แบ็กคนใหม่นะครับแมทเทียบานี่นะครับก็ย้ายจากเจนัวมาร่วมทีมนะครับยืมตัวจนจบฤดูกาลนี้นะครับ อันนี้ก็รอลุ้นกันต่อไปนะครับสำหรับแฟนสเปอร์นะครับดานิโรสนะครับก็จะไม่สามารถไปอยู่กับสโมสรแทบซอนสปอร์ได้ในวันสุดท้ายนะครับเนื่องจากมีเหตุผลทางเทคนิคนะครับก็ผมไม่รู้นะจะพูดยังไงต่อโรสอยู่สเปอร์ต่อแต่ก็จะไม่ได้เล่นนะครับก็เอาเป็นว่าตามนี้แล้วกันนะครับ อันนี้ก็ดีลที่จบไปแล้วเหมือนกันนะครับสโมสรโอลิมเปียกรอสนะครับก็ประกาศเซ็นสัญญากับแบ็คขวาตัวใหม่นะครับก็คือเคนนี่ลาล่าจากสโมสรสตาร์บุกนะครับด้วยค่าตัว สองจุดห้า ล้านยูโรนะครับเซ็นสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ อันนี้ก็ดีลจบไปแล้วเช่นกันนะครับสโมสร อัลบอก บี เค ประกาศเซ็นสัญญากับมาติน ซามูเอลนะครับจากสโมสรเฮาส์ซิตี้นะครับก็เป็นการเซ็นสัญญาแบบยืมตัวจนจบฤดูกาลนี้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ดีล Official ไปเรียบร้อยนะครับสโมสรแคนาดาก็ประกาศเซ็นสัญญากับโดมิงโกสคูน่านะครับจากสโมสรวัตฟอร์ดนะครับยืมตัวจนจบฤดูกาลนี้นะครับ อันนี้ก็ดีลจบไปแล้วนะครับสโมสรนอริชซิตี้ก็ประกาศเซ็นสัญญากับผู้รักษาประตูของแอสตันวิลล่านะครับก็คือโอยานเนแรนนะครับก็ยืมตัวจนจบฤดูกาลนี้ไปเลยนะครับ อันนี้ก็สโมสรมิทิแลนด์นะครับก็ประกาศเซ็นสัญญากับผู้รักษาประตูคนใหม่นะครับก็คือโจนัสโรซี่จากสโมสรเอเวอร์ตันนะครับยืมตัว เดี๋ยวนะ เซ็นสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ อันนี้ก็กำลังเจรจาอยู่นะครับสโมสรเซาท์แฮมป์ตันก็กำลังเจรจากับโจโชคิงในการแลกตัวกับเชนลองนะครับก็รอดูกันนะครับจะเป็นรูปแบบการยืมตัวหรือเซ็นขาดค่อยว่ากันอีกทีนะครับ อันนี้ก็เป็นดีลของสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับล่าสุดนะครับ อาอิริซาไกรเยเกรนะครับตอนนี้นะครับก็ปฏิเสธที่จะมาเล่นให้กับสโมสรนิวคาสเซิลนะครับก็ตอนแรกนะก็เป็นนักเตะตัวหลักตอนนี้เป็นตัวสำรองนะครับก็ไม่ได้มาอยู่กับนิวคาสเซิลนะครับ อันนี้ก็เป็นดีลที่กำลังเจรจากันอยู่นะครับสโมสรเซาท์แฮมป์ตันกับสโมสรเชลซีนะครับในการยืมตัวบิลลี่กิลมัวนะครับตอนนี้นะยังไม่จบนะครับเดี๋ยวรอให้ Official อย่างเป็นทางการดีกว่านะครับ อันนี้ก็ดีล Official ไปแล้วนะครับสโมสรคริสตัลพาเลซนะครับวิเซนเต้กรูเอต้านะครับก็ตอนนี้นะครับต่อสัญญาฉบับใหม่นะครับกับสโมสรคริสตัลพาเลซเรียบร้อยนะครับก็ไปจนถึงปี สองพันยี่สิบสาม ไปเลยนะครับผู้รักษาประตูฝีมือดีคนนี้ก็ช่วยช่วยคริสตัลพาเลซไปเยอะเหมือนกันนะครับ อัปเดตนะครับเรื่องราวของอ่าสโมสรลิเวอร์พูลนะครับนักเตะคนนี้ชื่อว่าดูเย่ซาเลตาซานะครับดูเล่ซาซาเลตาซาคือใครนะครับเป็นนักเตะเขาชาวโครเอเชียนะครับเป็นเซนเตอร์แบ็กนะอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะครับสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสองเซนติเมตรเล่นตำแหน่งกองหลังให้กับโอลิมปิกมาเซนะครับวันนี้นะลิเวอร์พูลขอขอเหมือนกับว่ายังไงอะอาจจะเซ็นสัญญาอาจจะเซ็นสัญญาหรือยืมยืมตัวก่อนนะครับก็อยู่ที่มาเซนะว่าจะโอเคหรือไม่นะครับก็ต้องรอดูกันนะครับแหล่งข่าวจากเดลี่เมลบอกว่าลิเวอร์พูลจะยืมตัวก่อนจะเอาให้ได้นะครับแต่ว่าต้องฟังหูให้หูก่อนนะครับ อัปเดตนะครับเรื่องราวของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้นะครับต้องการยืมตัวนะครับแอชชี่มิเลนไนนะครับล่าสุดนะครับเขายังไม่ได้ตอบ say yes ครับเพราะว่ามิเลนไนเนี่ยตกเป็นข่าวกับสโมสรเซาท์แฮมป์ตันแล้วก็เวสต์บรอมวิชอัลเบียนด้วยเช่นกันนะครับ อันนี้ก็จบอย่างเป็นทางการนะครับสโมสรเบซิตัสก็ประกาศเซ็นสัญญากับเซงชูซันนะครับกองหน้าจากเอเวอร์ตันแบบยืมตัวจนจบฤดูกาลนี้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ดีลจบไปแล้วเช่นกันนะครับสโมสร อาร์ ซี ดี มาลากานะครับก็ประกาศเซ็นสัญญากับอาวาโรกิมเมเนสนะครับแบบยืมตัวจนจบฤดูกาลนี้จากสโมสรคาดิสนะครับ อันนี้ก็ดีลจบไปแล้วเช่นกันนะครับสโมสรอาร์เมเนียนะครับก็อาร์เมเนียบิลิเฟลนะครับก็ประกาศเซ็นสัญญากับมาซายาโอคูซาวะนะครับแบบยืมตัวจากสโมสรเรดบูลซาบุกนะครับ อันนี้ก็ดีลจบไปแล้วเช่นกันนะครับสโมสร อี เอ เค เอ เท็น นะครับก็ประกาศเซ็นสัญญากับฟูลแบ็กคนใหม่นะครับก็คือโอเรนเดนชินโกนะครับจากสโมสรลูบินคาซานนะครับด้วยค่าตัว หนึ่งจุดห้า ล้านยูโรนะครับ อันนี้ก็ดีลจบไปแล้วเช่นกันนะครับสโมสรชาปเต้โรบ็อกส์ครับก็ประกาศเซ็นสัญญากับผู้รักษาประตูคนใหม่นะครับก็คือมาชินบูก้านะครับเป็นการยืมตัวจนจบฤดูกาลนี้จากปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับแล้วก็มีรายละเอียดการเซ็นขาดเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังนะครับ อันนี้ก็ดีลจบแล้วเช่นกันนะครับสโมสรคาดิสก็ประกาศเซ็นสัญญากับลูเบนซาบิโนนะครับแบบยืมตัวจนจบฤดูกาลนี้จากสโมสรบาเลนเซียนะครับ อันนี้ก็ดีลจบแล้วเช่นกันนะครับสโมสรพานาเทียไนกอสครับก็ประกาศเซ็นสัญญากับยูเซเน่ซาเชนะครับจากสโมสร ซี เอส เค มอสโกนะครับไม่เปิดเผยค่าตัวนะครับในเรื่องของดีลหลักๆเนี่ยผมเอาแค่นี้ก่อนนะ เอาไว้พรุ่งนี้เช้านะครับเดี๋ยวมันจะ Official หมดเลยนะครับเวลานี้เนี่ยเอาเมื่อ สิบสาม ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของรายสโมสรกันบ้างนะครับวันนี้นะผมเริ่มต้นด้วยประเด็นของสโมสรบาร์เซโลนาก่อนเลยนะครับผมใช้คำว่าพัง เออทำไมตัวผมพูดอย่างนี้ผมพูดแรงไปหรือเปล่าเนี่ยนะครับเรื่องราวของเลโอเนลเมสซี่นะครับกับการต่อสัญญาฉบับใหม่นะครับล่าสุดนะครับ ถูกเปิดเผยตัวเลขสัญญาใหม่ของเมสซี่ออกมานะครับสโมสรบาร์เซโลนานะครับถึงกับพังงะนะครับกับสัญญาฉบับใหม่ของเลโอเนลเมสซี่รวมถึงรายได้ที่ต้องจ่ายเมสซี่นะครับล่าสุดนะครับตัวเลขนี้เป็นความลับนะครับแต่มันไม่ใช่มีความลับอะไรอีกแล้วนะครับเอลเอลมุนโดนะครับได้เปิดเผยนะครับว่าสัญญาสี่ปีนะครับตอนนี้นะครับกลับมาทำลายสโมสรบาร์เซโลนาเรียบร้อยนะครับผมพูดถึงอ่าหนึ่งก็คือ ตอนต่อสัญญาเมื่อสี่ปีที่แล้วก่อนนะครับก็ตอนนี้นะบทสรุปคือเมสซี่กำลังจะหมดสัญญาเนี่ย บาร์เซโลนาต้องจ่ายเงินให้กับเมสซี่ทั้งหมดสี่ร้อยเก้าสิบสองล้านปอนด์ครับผมย้ำอีกครั้งนะ ในช่วงของเดือนมิถุนายนวันที่สามสิบนะครับบาร์เซโลนาต้องจ่ายเงินให้กับเมสซี่ทั้งหมดสี่ร้อยเก้าสิบสองล้านปอนด์นะครับมันเป็นอะไรที่ตกใจมากนะครับนี่ผมยังไม่พูดถึงสัญญาใหม่นะสัญญาใหม่มากกว่านี้อีกนะครับวันนี้เอาตัวเลขนี้มามาให้ดูนะครับว่า บาร์เซโลนาต้องจ่ายเงินให้เมสซี่ทั้งหมดนะครับสี่ร้อยเก้าสิบสองล้านปอนด์นะครับโอ้โหเหนื่อยแทนเลยนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอ่าลีโอเนลเมสซี่กันต่อนะครับแต่เป็นเรื่องราวของการยิงประตูนะครับเป็นประตูนะครับให้กับสโมสรบาร์เซโลนานะครับประตูที่หกร้อยห้าสิบนะครับซึ่งในเกมที่เอาชนะแอตเลติกบิลเบานะครับผมเอ๊ะผมจำสกอร์ไม่ได้นะน่าจะเป็นสองประตูต่อหนึ่งหรือว่าไงนี่แหละนะครับก็ถือว่าเป็นประตูที่หกร้อยห้าสิบให้กับสโมสรบาร์เซโลนานะครับก็มากที่สุดแล้วไม่มีใครเทียบเท่าอีกแล้วสำหรับลีโอเนลเมสซี่ที่ทำให้กับสโมสรบาร์เซโลนานะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงกันนะครับยังไม่พ้นประเด็นของเนย์มาร์และคีเลียนเอ็มบัปเป้นะครับล่าสุดนะครับวันนี้เนย์มาร์นะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับเมื่อไม่สัก สี่ห้า ชั่วโมงที่ผ่านมานี่เองนะครับว่า เนย์มาร์ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับว่าเขารู้นะว่าการเจรจากับเอ็มบัปเป้นั้นเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จนะครับแต่สิ่งที่เนย์มาร์เนี่ยได้บอกกับสื่อไว้ก็คือเขาอยากจะเล่นร่วมกับคีเลียนเอ็มบัปเป้ต่อไปนั่นเองนะครับตามรายงานจากสื่อต่างประเทศนะครับว่าแม้ว่าผู้จัดการทีมอย่างมาริซิโอ โปเชติโน่นะครับไม่เจรจากับเอ็มบัปเป้ต่อนะครับแต่เนย์มาร์ก็บอกนะครับว่าในส่วนตัวของผมเนี่ยเนย์มาร์นะ ผมมีความสุขกับที่นี่มาก และรู้นะครับว่าเขากำลังจะให้สัญญาฉบับใหม่กับผมนะแต่มันก็เป็นเพียงการคาดเดาผมยังคงมีความสนุกกับฟุตบอลที่นี่ผมรู้สึกว่าผมมีความสุขที่นี่มากนะครับและผมก็คิดว่าผมก็ยังอยากเล่นกับทุกคนที่เปเอสเชแห่งนี้นะครับเนย์มาร์ได้พูดถึงเอ็มบัปเป้ที่ยังไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่นะครับเจ้าตัวก็ยังไม่ต่อนะว่า ผมยังคงต้องการให้เอ็มบัปเป้นะครับซึ่งทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยอยู่กับสโมสรต่อไปนะครับเอ็มบัปเป้นะครับในข่าวเนี่ยเขาว่านะครับ การไปอยู่กับพรีเมียร์ลีกเนี่ยทีมในพรีเมียร์ลีกทีมนึงเนี่ยมันเริ่มเริ่มจะมีโอกาสเป็นไปได้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าน้องเป้นะครับ ชัดเจนว่าต่อสัญญากับปารีสทุกอย่างจบนะตอนนี้เรอัลมาดริดกับลิเวอร์พูลคือสโมสรที่กำลังเจรจาอยู่ตลอดเวลานะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเอลลิงฮาลันกันนะครับนอกจากประเด็นของมาดริดเชลซีนะครับ แล้วก็ยักษ์ใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็ทีมแมนซิตี้ด้วยนะโอ้โหผมบอกได้เลยนะครับมันพยาค่าเลยนะครับก็ในวันนี้นะครับค่าตัวของเอลลิงฮาลันเนี่ย fix ตอนนี้นะซัมเมอร์นี้นะครับจะเริ่มต้นที่หกสิบหกล้านปอนด์นะครับ ตามรายงานจากสื่อต่างประเทศในช่วงเย็นวันนี้นะครับมีการพูดถึงว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้และเชลซีเชลซีก็ทูเคิลนะครับก็ตามรายงานจากโอเคเดโดนะครับได้กล่าวว่า สโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับคงจะไม่สามารถตั้งแรงเงินนะครับจำนวนหกสิบหกล้านปอนด์ที่จะยื่นข้อเสนอในซัมเมอร์นี้ของทุกทีมได้นะครับรายละเอียดนะครับในค่าฉีกสัญญาเนี่ยทุกทีมทราบอยู่แล้วนะครับฮาลันจะมีผลในปีหกห้านะครับปีนี้หกสี่นะซัมเมอร์นี้จะเป็นช่วงรอยต่อและจะมีการเจรจาล่วงหน้าเกิดขึ้นแน่นอนนะครับก็เอาง่ายๆนะครับทีมไหนจะเซ็นสัญญากับเอลลิงฮาลันนะครับจะต้องสตาร์ทเงินที่หกสิบหกล้านปอนด์นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นกันบ้างนะครับวันนี้นะครับเรื่องราวของเอ็ดวูดเวิร์ดนะครับกับการเสริมทัพในตำแหน่งกองหลังนะครับในช่วงเย็นนี้ที่ผ่านมาเนี่ยเอ็ดวูดเวิร์ดนะครับได้อัปเดตข่าวเกี่ยวกับการเสริมกองหลังนะครับให้กับอ่าโอเลกุนนาร์โซชาแล้วก็นักข่าวฟังไว้นะครับว่า เอ็ดนะครับได้กล่าวในเดอะมิเรอร์นะครับว่าโซชาจะได้รับงบประมาณในการเสริมทัพนะครับตอนนี้เราทราบแล้วนะครับว่านักเตะบางคนเนี่ยกำลังจะย้ายออกจากทีมไปนะครับรายงานยังบอกอีกว่าเซลคิโอรามอสครับเป็นหนึ่งในดีลนะครับที่อาจจะมีการเซ็นสัญญาล่วงหน้าในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ผมกลัวนะผมพูดไว้ก่อนเลยนะผมพูดตามสื่อ อีกยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าเนี่ยผมไม่กล้ารับประกันหรอกแต่ผมอ่านตามข่าวไปว่า นอกจากมาคอสโซโฮก็จะมีฟิลโจนนะครับที่จะยืนยันอนาคตชัดเจนอีกครั้ง ส่วนดีลของรามอสนะครับมันต้องเป็นการเซ็นสัญญาแบบล่วงหน้าอย่างเป็นทางการนะครับมีการพูดถึงจูสคอนเด้ด้วยนะครับกลายเป็นเป้าหมายสำคัญของอีกหนึ่งดีลในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะครับเพราะว่าในสื่อพูดด้วยว่าในดีลของจูสคอนเด้ในราคาประมาณหกสิบล้านปอนด์เนี่ยเป็นดีลที่เหมาะสมกับแฮร์รี่แม็กไกวร์ มากที่สุดแต่ในส่วนตัวของผมนะถ้าพูดตามข่าวก็คือดีลของเซลคิโอรามอสเนี่ยแจ่มที่สุดเลยนะครับก็เอาง่ายๆนะเอสออกมาบอกกินนี้เนี่ยโซชาเคลียร์รามอาเคลียร์เคลียร์นักเตะที่ไม่ใช้อ่ะอย่างตัวของมาคอสโลโฮได้เนี่ยซึ่งเขากำลังจะไปอยู่แล้วล่ะนะครับแล้วก็ฟิลโจนที่จะประกาศให้ชัดเจนเนี่ยในเร็วนี้นะครับก็ตามนี้นะครับเสริมได้เลยประมาณเอสบอกประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้างนะครับผมจะได้จบประเด็นของเอดินเชโกให้จบไปเลยนะครับว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับปฏิเสธนะครับที่จะเซ็นสัญญากับเอดินเชโกอีกครั้งนะครับตามรายงานนะครับว่าแมนซิตี้เนี่ยตกเป็นข่าวว่าจะดึงเชโก้เนี่ยมาช่วยเพราะกุลเนี่ยเริ่มเจ็บนะครับก็ตอนนี้นะครับแมนซิตี้ปฏิเสธที่จะดึงเชโก้มาเสริมทัพแล้วนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของไดโยอูปาเมกาโนกันนะครับล่าสุดนะครับตัวแทนของไดโยอ่ะละมาฟังนะเพราะเมื่อวานก่อนเนี้ยบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยมีการคุยกับตัวแทนของเขาก็คือวาโก้อ่าวาเกอร์ซุนนะครับวาเกอร์ซุนเนี่ยเป็นตัวแทนของไดโยอูปาเมกาโนนะครับ วันนี้เขาออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับทีมที่ได้ติดต่อมาแล้วก็คือสโมสรบาเยิร์นมิวนิกนั่นเองวาเกอร์กล่าว ค่าตัวของไดโยในการฉีกสัญญาคือ สี่สิบสองจุดห้า ล้านยูโรหรือประมาณ สามสิบเจ็ดจุดสี่ห้า ล้านปอนด์อันนี้เป็นเงื่อนไขในซัมเมอร์นี้ซึ่งทุกทีมทราบผมยอมรับนะว่าเมื่อวานนี้นะครับฮาซานฮาซาลามิซิสนะครับได้มีการพูดคุยกับผมไปในเรื่องของการที่จะเชิญไดโยไปเล่นให้กับสโมสรบาเยิร์นมิวนิกนะครับอย่างไรก็ตามข้อตกลงระหว่างผมกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับมันยังไม่ชัดเจน อ่าวอลเกอร์ตัวแทนของไดโยเป็นคนพูดนะครับตามรายงานจากสปอร์ตนะ แต่มีสองทีมที่ยื่นข้อเสนอมาแล้วจากพรีเมียร์ลีกนะครับสองทีมนั้นก็คือสโมสรลิเวอร์พูลและสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นเองนะครับฉะนั้นผมบอกข่าวดีเลยนะแมนยูกับลิเวอร์พูลได้ยื่นดีลของไดโยมาแล้วนะครับนั่นก็หมายความว่ามันจะมีแข่งอยู่สามทีมถ้าเป็นในในเยอรมันเนี่ยก็จะเป็นบาเยิร์นมิวนิกทีมเดียวส่วนสองทีมในพรีเมียร์ลีกที่ยื่นมาแล้วก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเจอร์เก้นคล็อปกันนะครับวันนี้มีประเด็นหน่อยนะครับเพราะว่าคล็อปเนี่ยในช่วงเย็นเมื่อสามชั่วโมงที่ผ่านมานะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับสื่อถามว่าคุณแปลกใจกับโมเมดซาร่าไหมเออเนี่ยคล็อปได้กล่าวในสื่อนะครับว่าการจบสกอร์ของโมเมดซาร่านั้นเนี่ยเป็นที่ชัดเจนนะครับว่าเขาคือกองหน้าระดับโลกอย่างแท้จริงและซาร่าก็เลยบอกผมนะเขาเคยบอกผมอยู่แล้วนะครับว่าเขาต้องการลงสนามมากกว่านี้นะครับต้องการยิงประตูมากกว่านี้นะครับซึ่งผมเองไม่แปลกใจนะที่โมเมดซาร่าคือยอดดาวยิงระดับโลกอย่างแท้จริงนะครับในส่วนของวันนาดุมเองเนี่ยก็คล็อปไม่ได้พูดอะไรมากนะครับแต่เชื่อว่า ไวนัลดุมมีฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมคล็อปก็ชื่นชมนะประมาณนี้นะครับนี่คือเรื่องราวที่คล็อปพูดถึงซาร่าและไวนัลดุมนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอ่านี่มีเพื่อนผมก็ให้ตามอยู่นะลักษกุลแก่นเรนูเนี่ยนะครับพูดในคลิปนิดหน่อยเนาะก็ สโมสรลิเวอร์พูลนะครับปิดการเจรจากับกองหลังของสโมสรเปสตันนอตเอ็นเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวรอ official อย่างเป็นทางการจากสโมสรแล้วกันนะครับก็สโมสรลิเวอร์พูลนะครับได้เซ็นสัญญาเบนเดวิสนะครับด้วยค่าตัวประมาณสองล้านปอนด์ตามที่เราทราบกันตอนนี้ดีลปิดแล้วนะครับก็ให้สโมสร official แล้วกันนะครับก็ห้าทุ่มในเวลาไทยในวันนี้นะก็จะมีการสรุปอย่างเป็นทางการเบนเดวิสก็จะ official นะครับผมพูดไว้ก่อนผมกลัวยังเลยเนี่ยถ้าไม่ official ขึ้นมาเนี่ยผมจะโดนอะไรหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> ส่วนเซฟฟันเทนเบิร์กนะครับก็จะถูกส่งไปให้กับสโมสรเปสตันน็อตเอ็นยืมตัวเล่นต่อไปนะครับนั่นก็หมายความว่าทั้งสองทีมเนี่ยก็ได้ผลประโยชน์ร่วมกันนะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับลิเวอร์พูลปิดดีลของอะไรนะเบนเดวิสเรียบร้อยนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอ่าเบนเดวิสอ๋อคู่แข่งของลิเวอร์พูลคืออ่าสโมสรกลาสโกเซลติกนะก็เบนเดวิสเลือกลิเวอร์พูลอ่าง่ายๆแค่นี้นะครับ ในชุดในส่วนของอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไล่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 ข่าวไป เชลซีเอานะครับ โทมัสทูเคิลนะครับก็มีการพูดถึงในเกมที่เชลซีนะครับเอาชนะเบอร์ลี่ได้สองประตูต่อศูนย์นะครับโทมัสทูเคิลนะครับยอมรับนะครับว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับตอนนี้เองเนี่ยเขา happy นะกับฟอร์มผู้เล่นของเชลซีบางคนนะครับสถานการณ์ของเชลซีในตอนนี้นะครับทูเคิลเองเนี่ยคงจะไม่มีเวลาเสริมทัพในช่วงเวลานี้นะครับแต่หลังจากนี้ในซัมเมอร์นี้นะครับดีลที่ผมพูดไปไม่ว่าจะเป็นดีลของเอริงฮาลันแล้วก็ดีลอย่างไดโยเนี่ยที่เชลซีจะเป็นตัวแปรสำคัญเนี่ยในซัมเมอร์นี้จะได้เห็นกันนะครับทูเคิลเนี่ยคุมสองนัด ได้สี่แต้มแล้วนะครับก็ถือว่าเชลซีกลับมามีฟอร์มการเล่นที่น่ากลัวเหมือนเดิมแต่ว่าการประสานงานในการจบสกอร์มันยังไม่โอเคนะครับก็รอดูกันไปนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอ่า ใครต่อไปอ๋อมิเคลเตต้าโอเคแฟนอาร์เซนอลฟังให้ดีนะครับในเกมที่เสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเราทราบว่าฟอร์มการเล่นของสโมสรอาร์เซนอลในตอนนี้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับมิเคลเตต้านะครับได้ออกมายกย่องดาวิดลุยนะครับว่าตอนนี้เองเนี่ยเขาเป็นแบบอย่างที่สำคัญนะในการลงสนามให้กับสโมสรอาร์เซนอลนะครับลุยวัยสามสิบสามปีนะครับแสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าห้าเกมหลังสุดเนี่ยเขามีส่วนช่วยให้กับอาร์เซนอลมีผลงานได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับนักเตะหลายๆคนนะครับเริ่มทำผลงานได้ดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือหลังจากนี้นะครับมันเป็นซีซั่นที่ยากสำหรับเรานะเพราะมีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนนะครับและผมก็ต้องขอขอบคุณเดวิดลุยนะครับที่ได้ทุ่มเททุกอย่างให้กับสโมสรนะครับผมมีความสุขมากที่ได้ร่วมงานกับเขานะครับไม่ได้ไม่ใช่ว่าเดวิดลุยจะหนีไปไหนนะ อันนี้เขาชมว่าฟอร์มยอดเยี่ยมมากนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรสเปอร์กันนะครับดีลของสเปอร์เมื่อกี้แดนนี่โรสไม่ได้ย้ายนะแต่ว่าเดี๋ยวเรา official แบบปิดสรุปทีๆนะครับ โชเซ่มูรินโญ่นะครับเมื่อคืนนี้นะครับทำให้แฟนสเปอร์ผิดหวังนะเมื่อคืนนี้เขาแพ้ไบรตันผมตกใจสกอร์เลยผมพูดตรงๆเลยว่าเฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นนะครับโชเซ่มูรินโญ่เลยให้คำตอบในคลิปนี้ไว้นะครับว่า ความมั่นใจที่เปราะบาง โชเซ่มูรินโญ่นะครับได้ออกมาพูดกับสื่อในวันนี้นะครับว่าผมเห็นแล้วนะว่าความพ่ายแพ้ที่ไม่มีแฮร์รี่เคน มันสำคัญแค่ไหน เราต้องมีเกมการแข่งขันในอีกยาวไกลนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมจะบอกกับทุกคนไว้ว่าคือความทุกคนเนี่ยเป็นมืออาชีพทั้งนั้นผมได้พูดมาก่อนหน้านี้แล้วนะแต่ในทางกลับกันฟุตบอลเป็นกีฬาที่ตื่นเต้นนะครับและเป็นเวลาที่ทุกคนเนี่ยต้องใช้ความมั่นใจของตัวเองในการที่จะเก็บชัยชนะให้ได้ แต่ในวันนี้เราจะเห็นได้ว่าเราเสียแฮร์รี่เคนไปความมั่นใจของเราเปราะบางเหลือเกินนะครับก็โอ้โหในฐานะโค้ชผมต่อสู้กับทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวและเรื่องภายในสนามนะครับเรายังคงที่จะต้องรักษาโมเมนตัมแห่งชัยชนะต่อไปนะครับผมรู้สึกว่าการที่เราเสียประตูในรูปแบบเดิมๆเหล่านี้นะครับมันไม่สามารถแก้ไขได้เลยรวมถึงการขาดแฮร์รี่เคนไปนะครับก็นั่นก็หมายความว่าตอนนี้มูรินโญ่เนี่ยมีปัญหาใหญ่ละนะครับเพราะว่าอะไรอ่ะคุณจะต้องสร้างความมั่นใจให้กับลูกทีมให้ได้เมื่อไม่มีแฮร์รี่เคนนะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวของคาร์โลอันเชลตินะครับเป็นเรื่องราวของเอเวอร์ตันนะครับล่าสุดนะครับอันเชลตินะครับต้องการให้ริชาร์ดลิสันนะครับ เพิ่มความพยายามมากกว่าเดิมนะครับอันเชลติมองว่าในช่วงเวลานี้เนี่ยสโมสรเอเวอร์ตันเนี่ยมันไม่ค่อยจะมีฟอร์มการเล่นที่ดีเท่าไหร่นะครับเขาต้องมีสมาธิกับเกมมากกว่านี้นะครับอันนี้อันเชลติพูดกับริชาร์ดลิสันผ่านสื่อนะ ผมรู้สึกว่านะครับประหลาดใจเล็กน้อยนะเขาเป็นนักเตะที่มีน้ำใจนะครับและมีทำงานอย่างหนักนะครับแต่ผมเชื่อว่านะเขาจะกลับมามีฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมอีกครั้งนะครับก็นี่คือสิ่งที่อันเชลติให้กำลังใจกับนักเตะของเขานะครับ เป็นไงบ้างครับ สรุปข่าวการย้ายทีมนะครับตลาดนักเตะล่าสุดในช่วงเย็นวันนี้นะครับล่าสุดนะครับตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมกลับมาดูข่าวนิดนึงนะว่ามีดีลไหนเนี่ยอัปเดตอีกนะครับก็ผมบอกช่วงเวลาไปแล้วเนาะเดี๋ยวผม refresh นิดนึงนะ โอ้ล่าสุดครับเอาอีกสองอ่าอีกหนึ่งดีลนะครับเมื่อยี่สิบนาทีที่ผ่านมา สโมสรฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับก็ประกาศเซ็นสัญญากับฟิตวูดนะครับผู้รักษาประตูนะครับแล้วก็เจสันลิสเตอร์นะครับก็จะเป็นการยืมตัวจนจบฤดูกาลนี้นะครับก็ถือว่าอ่า เอาง่ายเนาะ ลิสเตอร์ลิสเตอร์เนี่ยก็น่าจะเป็นตัวสำคัญของทีมนั่นแหละนะครับก็ฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ก็ได้ผู้รักษาประตูคนล่าสุดไปนะครับก็ตามนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับ สรุปข่าวการย้ายทีมตลาดนักเตะล่าสุดนะครับ ก็จัดให้กับแฟนทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวห้าทุ่มเดี๋ยวรอสรุปอีกที ช่วงเช้าแหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นการปิดดีลอย่างเป็นทางการนะครับ ก็เอามาแจ้งให้ท่านทุกท่านทราบช่วงเย็นวันนี้กันนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีครับ